สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูทุกคนมื้อนี้กับผู้พลอยยายนิวก็ละจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีการมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีพี่น้องซ้อแอนแล้วก็ไลฟ์สดแล้วไปอั่นทำงานอยู่พัทยาพี่น้องศิลปินอีสานตามมาพี่น้องแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แล้วซ้อแอนแล้วก็นั่งกินข้าวพี่น้องแล้วก็ไลฟ์สดบอสบอยก็เข้ามาจีบพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องจ้า บอสบอยก็คอมเมนต์รัวๆว่าพี่มีลูกสองรับได้ไหมโอ้ยตาฮักพี่น้อง FC บ้าน โอ้ยข่อยบ่ได้เบิ่งซ้อแอนดอกข่อยฟังแต่เสียงเอาข่อยจอบอัน คอมเมนต์ พ่อใหญ่บอยสั่นเพิ่นแซวกันเล่นเนาะพี่น้องข่อยจอบคอมเมนต์บอสบอยเพิ่นนั่น วันที่สี่เจอกันที่วัด อัน FC หลายๆท่านนะพี่น้องน้องแอน พี่ติดตามมานานแล้ว แต่พี่อยู่ภาคใต้ค่ะ FC ครับ ลพบุรีก็หนาวค่ะ ลมแรงมาก ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าซ้อแอนแล้วว่า หนาวหนาวพัทยาเมื่อคืนนี่พี่น้องจ้ะ โชคดีเราได้เสียคนไปเราก็นั่งกินข้าวแล้วเพิ่นก็เว้ากันแล้วก็อ่านคอมเมนต์ผู้บ่าวบอยก็เข้ามาจีบพี่น้อง อันเราบอกว่าเราไปบริษัท เอ็น โอ เค มาก่อนแล้วเราก็มา ขึ้นอยู่พัทยาเนี่ยขึ้นตีหนึ่งเลิกตีสามว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นก็กินข้าวกัน บริษัทนี้คนเยอะมากค่ะ เคยทำมาก่อนแล้ว จัดงานที่สนุกมากโพนพิสัยหนองคาย สิบแปด องศาจ้าพรุ่งนี้ที่ระยอง ขึ้นกี่ทุ่มคะสันพี่น้องจ้าสวยน่ารักมากค่ะ คุณแอนอรดีร้องเพลงก็ เก่งน่ารักที่สุดเลย กินเยอะๆนะคะ จะได้มีแรงพลังงานสู้ ต่อจ้า ใช้พลังงานเยอะต้องกินเต็มที่เลยค่ะ บอสบอยกับเขามาคอมเมนต์พี่น้อง สนุกมากเลยค่ะ ที่บริษัท เอ็น โอ เค กำลังใจ เกินร้อยเพลินๆเลื่อนดูอีกทีเจอแอนอรดี เพื่อนว่ากำลังเบิ่งอัน บอยศิริชัยแอนอไลฟ์สดอยู่แล้วก็มาเลื่อนดูทีแล้วก็เจออันซ้อแอนละขึ้นไลฟ์สดพี่น้อง บอสบอยก็มาจีบอันจากหัว FC ก็ว่าโอ้ยบ่ได้ เบิ่งซ้อแอนดอกจอบแต่คอมเมนต์นั่นบอสบอยเห็นบ่พี่น้องเต็มเลยบอสบอยแล้วบอกว่า พี่มีลูกสองนะจีบได้ไหมขอไลน์หน่อย inbox มานะอยาก อยากคุยด้วย อยากมีแฟนหน้าตาแบบนี้ว่าซั่นพี่น้องแล้วก็ว่าพี่มีลูกสองเลี้ยงลูกซอยพี่แน่ รับได้ไหมว่าซั่นอุ้ยน่าฮักคักพี่น้อง หวานแหววคักพี่น้องจ้า FC ก็จอบคอมเมนต์บอสบอยมาจีบซ้อแอนพี่น้อง แล้วเราก็แซวว่า บ่ย้านผัวหึงบ่ว่าซั่นแล้วก็โอ๊ย แล้วก็อื้ออื้อแล้วก็ โอ้ยอันซ้อแอนแล้วว่าสิมาหึงกันหยังมาเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดตวน ให้น่าสงสัยเด้อล่ะเฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงานก็แม่นความเราล่ะพี่น้องเจอกัน งานเลี้ยงภายในปทุมธานีค่ะ สุดยอดมากพี่น้องซ้อแอน รออยู่ค่ะที่พัทยา FC กับคอมเมนต์รัวๆขึ้นเวรไปดูไปพี่ก็หิวเหมือนน้องแอนเลยค่ะ แม่นพี่น้องเป็นตาแซ่บคักพี่น้องจ้า จังใดก็ขอให้ซ้อแอนบอสบอยเฮงๆปังๆรวยๆด้วยจ้าเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย